สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมอาคารห้องชุดค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่นี่แล้วกับอาคารห้องชุดบ้านสวนธน 2 ค่ะ ที่นี่อยู่ในย่านของศรีนครินทร์นะคะ หรือว่าอยู่ในซอยศรีด่าน 22 นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอาคารห้องชุดกันอยู่นะคะ ที่นี่ค่ะ เข้ามาชมได้เลยใน EP นี้เรียกว่าตอบโจทย์ให้กับทุกท่านแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางนะคะที่สะดวกสบายเลย เพราะว่าที่นี่นะคะเขาสามารถเดินทางได้หลายเส้นทางค่ะ จะเดินทางจากเส้นทางนะคะ ถนนบางนาตราดก็ได้ หรือว่าจะเป็นถนนศรีนครินทร์ก็ได้ค่ะ และสำหรับโดยรอบโครงการแห่งนี้แล้วนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยค่ะ อยู่ใกล้กับนะคะบิ๊กซีค่ะ หรือว่าจะเป็นแมคโครศรีนครินทร์ค่ะ ยังใกล้นะคะกับ Central Bangna และที่สำคัญเลยค่ะ ภายในที่นี่นะคะ หรือว่าโครงการแห่งนี้เขามีสโมสรนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้ทุกท่านมาออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ ส่วนในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับห้องที่โบจะพาไปชมกันนี้นะคะ อยู่ที่ชั้น 1 ค่ะ ห้องเลขที่ 22/124 ค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องชุดค่ะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีลานโถงที่เป็นห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะ มีพื้นที่ว่างพร้อมกับชุดครัวให้ด้วยค่ะ เริ่มต้นเลยเราเดินเข้ามาจากด้านนอกนะคะ ก็จะเจอกับห้องโถงตรงนี้ ซึ่งสามารถทำเป็นมุมรับแขกได้ค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมนะคะ จะเป็นโต๊ะนั่งทำงาน หรือว่าจะเป็นมุมนั่งชมทีวีก็ได้ค่ะและที่ติดกันเลยค่ะ อีกหนึ่งโถงที่เป็นมุมกว้างๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ว่างแบบนี้ คุณสามารถนะคะ วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารทำเป็นที่นั่งรับประทานอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็วางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมนะคะ เอาไว้นั่งชมทีวีก็ได้ค่ะ ที่สำคัญเลยในห้องนี้นะคะ ที่โบพามาชมกัน เขามีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้วด้วยค่ะ และมุมนี้ค่ะก็เป็นโซนครัวนะคะ ซึ่งเรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถรองรับครัวไทยได้นะคะ แล้วก็มีตู้มีชั้นวางให้คุณสามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ สำหรับห้องนอนแรกค่ะที่โบพามาชมกันตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนนี้จะมีเตียงไซส์ขนาด 6 ฟุตค่ะ มีที่นอนมีเตียงมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้ว และห้องนี้พิเศษนิดนึงค่ะ เพราะว่าติดกับระเบียงห้อง คุณสามารถออกไปชมวิวได้นะคะ และก็สำหรับห้องนี้ค่ะ เขาจะมีประตูที่เชื่อมต่อกับประตูห้องน้ำด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนเล็กตรงนี้นะคะ คุณผู้ชม ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าใครที่ทำงานที่บ้านนะคะ ห้องนี้ค่ะคุณสามารถออกแบบทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับห้องน้ำในห้องนี้นะคะค่อนข้างกว้างเลยค่ะมีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้งและอย่างที่โบบอกไปในช่วงต้นนะคะว่าห้องน้ำนี้ค่ะเขาจะมีประตูที่เชื่อมต่อไปกับห้องนอนค่ะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านสวนธน เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีศรีนครินทร์ขับตรงไปประมาณ 150 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยศรีด่าน 22 ขับตรงต่อไปอีก 1.4 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับต่อไปอีกประมาณ 200 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันคะสำหรับ EP นี้ที่โบพามาชมกันกับอาคารชุดบ้านสวนค่ะหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านใครที่อยู่ในย่านของฝั่งศรีนครินทร์หรือว่าบางนาอยากจะได้เป็นอาคารห้องชุดที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบายที่นี่ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะและสำหรับ EP นี้นะคะท่านไหนที่ชมแล้วอยากจะเป็นเจ้าของห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะและเราไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะเรายังมีบ้านมือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะและยังมีบริการให้คำปรึกษาและยืดสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะส่วน EP หน้าอยากจะให้โบพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ